โลกใบนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหา คุณจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่า โลกนี้มียาอายุวัฒนะอยู่จริง และมันชื่อว่าโรซ่า ร็อกซ์เบอร์กี้ ผมกลับมาจากเมืองจีน พร้อมผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่เป็นสุดยอดเครื่องบรรณาการฮ่องเต้ ขอให้อายุยืนยาว วานสุย หมื่นปีหมื่นหมื่นปี ผมจึงนำกลับมาเพื่อค้นหาความจริง ในที่สุดก็พบว่าผลไม้เล็กๆ ลูกนี้อัดแน่นไปด้วยสารมหัศจรรย์ที่เรียกว่า antioxidant อายุขัยของมนุษย์ไม่ได้มีชะตาลิขิต แต่ปลายหุ้มโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียร์คือตัวกำหนดอายุที่แท้จริงของเรา ถ้าเทโลเมียร์ยาว ร่างกายก็ยังหนุ่มสาว แต่ถ้ามันสั้นลง ร่างกายเราก็จะเสื่อมโทรม และ antioxidant ในผลไม้นี้จะช่วยปกป้องเทโลเมียร์ไว้ให้ได้นานที่สุด มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างพลังงานในเซลล์ เสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงจากในเซลล์ อีกทั้งยังเสริมระบบป้องกันเซลล์ให้ทำงานดีขึ้น เหมือนมีด่านตรวจคอยดักจับสิ่งแปลกปลอม ทั้งเชื้อโรคสารพิษ และเซลล์ที่ตายแล้ว หรือแม้แต่เซลล์กลายพันธุ์ก็รอดไปไม่ได้ ผลไม้ในตำนานและงานวิจัยระดับโลกผสานกันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเซลล์อ่อนเยาว์
Roxburghi.